สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมา ปิดในแดนลบ หลังดัชนีปรับตัวขึ้นทำระดับ All Time High ในช่วงก่อนหน้านี้ นำโดยการปรับตัวลงของหุ้นในกลุ่มพลังงานและกลุ่มธนาคาร ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปิดทรงตัว หลังจากบริษัท Alphabet และบริษัท Microsoft เปิดเผยผลประกอบการที่ออกมาดีกว่าคาดการณ์ค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลง ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปิดทรงตัวที่ระดับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้าจุดแปดสี่ จุด ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปี ปรับตัวลงสู่ระดับ หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงก่อนการประชุมของบรรดาธนาคารกลางสำคัญที่จะเริ่มขึ้นในวันนี้ ขณะที่ในสัปดาห์หน้า นักลงทุนรอติดตามการประชุมของเฟด ซึ่งคาดว่าเฟดอาจมีการปรับลดวงเงิน คิว อี ในการประชุมครั้งนี้ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา ปิดปรับตัวลดลงนำโดยการปรับตัวลงของหุ้นในกลุ่มเหมืองแร่ เนื่องจากการแทรกแซงของรัฐบาลจีนในการแก้ปัญหาราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวสูงขึ้นขณะที่นักลงทุนชะลอการซื้อขาย เพื่อรอดูการรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน และการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ในวันนี้ค่ะ โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปรับตัวลง ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปรับตัวลง ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวลง ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะมาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนลบ โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิกเกอิปรับตัวลง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวลง หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวลง ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้มีรายงานว่าหน่วยงานกำกับดูแลด้านการสื่อสารของสหรัฐ สั่งการให้บริษัท China Telecom บริษัทโทรคมนาคมรายใหญ่ที่สุดของจีน จะต้องยุติการให้บริการในสหรัฐ ภายใน หกสิบ วัน เนื่องจากกังวลเรื่องของความมั่นคงของชาติ ส่งผลให้หุ้นของบริษัทเทคโนโลยีของจีนที่จดทะเบียนในสหรัฐ ปรับตัวลง ขณะที่ตลาดหุ้นฮ่องกงก็เจอแรงเทขายหนักเช่นกัน นอกจากนี้ยังส่งผลให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีน ที่อาจจะกลับมาตึงเครียดอีกครั้งค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปรับตัวลง ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับตลาดหุ้นในภูมิภาค มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น ศูนย์จุด สามเปอร์เซ็นต์ จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการปรับตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือ อี ไอ เอ เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐ ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า สี่ ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งสวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยเริ่มซื้อทยอยสะสม หลังจากตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิดทหารไทย ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด วัน ยู จี จี กองทุนเปิด Principal European Equity และกองทุนเปิด One Global Financial ชนิดไม่จ่ายเงินปันผล ที่ได้รับผลดีจากแนวโน้มการปรับเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางในหลายประเทศ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ